ขอบคุณคลิปจากช่อง Mass ให้เสียงพากย์ไทยโดย
คุณอันโด
พวกเขาทั้งหมดเหล่านี้คือยอดของยอดนักรบขององค์จักรพรรดิบาวเซอร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังยกทัพบุกอาณาจักรมัสรูมคิงดอมส่วนฉันมีชื่อว่าประทีปฉันกำลังสะสมผลงานเพื่อเลื่อนขั้นแล้วกลายเป็นนายกของประเทศนี้ให้จนได้เพื่อการนั้นแล้วฉันจึงจำเป็นต้องเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้พร้อมกับพวกพ้องและสหายสุดที่รักของฉันเพราะฉะนั้นเพื่อความฝันของฉันที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีฉันจึงจำเป็นต้องรอดไปจากสงครามครั้งนี้ให้ได้
ไม่ต้องกังวลไปประทีปยังไงสงครามครั้งนี้จะต้องจบลงอย่างแน่นอนแล้วฉันจะคอยปกป้องตูดของนายเองไม่ต้องกังวล
ฮะแล้วทำไมต้องปกป้องตูดวะ
มะไม่มีอะไร
ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ เรามาถึงแล้วหน้าทางเข้าปราสาทคิงดอมมัสรูม
เอออ่าอืออือโอ้
พวกมังทำอะไรกันในนั้นวะน่ะ กูก็ไม่รู้แต่เสียงมันแปลกๆนะ
จะลบกันอยู่แล้วแต่แต่มันยังมาลอกกันต่อหน้าต่อตาพวกกูอีกต้องยิง
เอ้ยปวดขี้จนไข่หดหมดแล้วแม่งเอ้ยมาปวดขี้อะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ย พวกเราทุกคนมันมาแล้ว
โอ้ โอ้
เออจัดหนักจัดเต็มคาราเบลจนน้ำแตกใส่หน้ากูเลยเย็ดแหม่มน่ากลัว
เฮ้ย
เออแน่นอนเลยเออ
มันมาแล้วทุกคนบุกจู่โจมเออเฮ้
ออนฮัดออนฮัดออนฮัด
เละเป็นขี้
โชลิวกัน
ฮะโอ้ยอ่ะโอ้โอ้ย
ไม่นะอ้อเอื้ออู้
อ่ะฮะไรเดอร์คิกไอ้เหี้ย
ทะโถเฮ้ยยกพวกมาขนาดนี้ยังฆ่ามันไม่ได้อีกไอ้หมอนั่นมันสับประหลาดชัดๆจะถึงแล้วอะ
มึงจะหนีกูไปไหน
นะได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยฉันยังมีลูกมีเมียอยู่
ไม่สนไว้นี่ triple kill
เออดีนะหลบแบบดิจิตอลได้ทันโอ้โหถากหน้า
ไม่นะประกายทองประกายทิพย์ Mario ฉันจะฆ่าแกยอ
โอ้โหเข้ามาได้เลยนี่แน่เออโอ้ยเออไม่นะประวิตร
เปกัสซัสหมัดดาวตก
ว่าว่าว่ามาสื่อความเวิร์ว่าง ไม่นะประพัดสอนอ่ะฮะเอาถึงคิวตัวประกอบอย่างกูแล้วเหรออ่า
ไปเลยซอมไบเกอร์ ไม่นะประจวบประจักษ์ประชาประดิษฐ์ประกาศนีและประพันธ์ด้วย
ไม่นะไม่นะฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้ได้
คะใครก็ได้ได้โปรดช่วยฉันด้วยขาฉันโดนทุบจนไม่เหลือแล้ว
ไม่นะประเตืองอดทนไว้ฮะนั่นอะไรอ่ะ ไม่นะประพันธ์ประพัดประพาสประสาทประสานประเสริฐประเสริฐพงษ์ไม่นะทุกคนไม่นะนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่มันนรกหรือไงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฝีมือคนคนเดียวมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหดูเหมือนว่าผู้รอดชีวิตจะมีเพียงแกแค่คนเดียวนะประทีปเอาละฉันจะให้โอกาสแก ฉันจะปล่อยให้แกรอดชีวิตกลับไปแล้วกลับไปบอกพวกของแกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับปู่ในวันนั้น มันยังเป็นภาพจำที่โหดร้ายและชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ ปู่ขอเตือนทุกๆคนไว้เลยว่า อย่าได้บุกเข้าไปยังปราสาทมัดรูมคิงดอมอีก นอกจากว่าพวกหลานจะแปลงร่างตัวเองเป็น เคอร์มิเนเตอร์แปดร้อยพร้อมอาวุธสุดเจ๋งและของปังสุดเฮียแล้วมีกล้ามแน่นๆและตูดเหมือนปู่เอาล่ะคราวนี้ปู่จะบุกไปยังปราสาทมัดรูมคิงดอมเออ
ไม่นะอย่าฆ่าผมเลย
ฉันจะให้โอกาสกับแก ฉันจะไว้ชีวิตอันน่าสมเพชของแก แล้วแกต้องกลับไปบอกพวกของแกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้